สวัสดีค่ะ เช้านี้มีเรื่องเล่านะคะ เมื่อวานอยากแต่งกลอน ก็เลยแต่งกลอนเป็นภาษาอังกฤษ เรามาดูกัน อันนี้ได้แรงบันดาลใจจากเพลงไทย เรื่องใจความสำคัญหรืออะไรเนี่ย <coughs> ก็เลยมาคิดว่าเออ เราจะแต่งเรื่อง main idea ก็เลยร่าง เราใช้ภาษาอังกฤษแต่แต่งเป็นเป็นกลอนแปดธรรมดานะคะ แต่งสองบทนะร่างไว้ก่อนนะคะ ก็จะเห็นยุกยิกยุกยิกนิดหน่อยนะคะ แล้วคราวนี้มายังไง เดี๋ยวจะบอกต่อไป จากตัวยุกยิกยุกยิกนะ ก็มานั่งคิดปรับแก้ไปเรื่อยๆ ก็เลยเอาไปลงไปลงอะไรอะเฟซไปลงเฟซ เอ๊ะ เราอยาก เราอยากที่จะแปลให้เป็นไทย เพราะว่าเราแต่งกลอนภาษาไทยได้ เราจะ เราจะทำยังไงดี เราควร ถ้าเราแปลเอง เราก็เข้าข้างตัวเอง ก็เลยเอามาคีย์ใส่ใน Word นะ เพื่อที่จะ <coughs> translate นะ เราก็พิมพ์ภาษาอังกฤษก่อนนะ in the past เนี่ย อันนี้เราพิมพ์ in the past my lovers pass by I don't mind not finding someone I don't care who will be my best one I feel fun myself free happy time for today stay with you together with pleasure satisfied keep in mind main idea in life I can find understand make love นะคะ อันนี้เปลี่ยนเป็น make love bright inside me นะคะอ้าวพอเราคีย์เสร็จนะพอเราอันนี้เปลี่ยนเป็น makes แล้ว <coughs> พอเราคีย์เสร็จปุ๊บ เราก็ทาบ เออ ทาบลงไปอย่างเงี้ย เนี่ย ทาบแล้วก็คลิกขวา ใช่ไหมฮะ คลิกขวาแล้วมาที่อะไรอะ translate เนี่ย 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 ปุ๊บ <coughs> เนี่ยจะเห็นมันจะโผล่ขึ้นทางด้านขวาเนี่ย เนี่ย นะคะ เนี่ยเราจะได้คำแปลมาแล้ว อ่า จากคำแปลเนี่ยเราก็ copy นะคะ คลิก copy ปุ๊บ อ่า คลิก copy แล้วก็เอามาลง ใช่ไหม มาลงแบบนี้ นี่ copy paste เนี่ยแหละที่เราพูดกันเรื่อยๆอ่ะ copy paste เอาอันนี้นี่นี่ เห็นไหมนี่ ได้ออกมา มันจะไม่เป็นคอลัมน์อย่างที่เราทำนะคะ เราก็มาเรียบเรียง เราจำของเราได้นี่นะคะว่า มันเป็นวรรคไหนวรรคไหน เราก็มา จัดวรรค นะคะ จัดวรรค จัดวรรค พอจัดวรรคเสร็จมันเป็น เหมือนเป็นร้อยแก้ว มันไม่เป็นร้อยกองให้ ถูกไหม เราก็ พอเราดูปุ๊บ เอ้ย คำแปลมันเหมือนที่เรา คาดหวังนะคะ เราตั้งใจ เออ มันถูก แสดงว่า งานภาษาอังกฤษ มันถูกตามใจเรานะ เรามีเครื่องเช็ค ใช่ไหม เรามีเครื่อง translate ให้ <coughs> เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็เอามาเรียง เรียง เรียง อย่างเงี้ย นะคะ เนี่ย เรียงตามวรรค เรียงตามวรรคนะคะ อันนี้เราไม่ทำให้ดูแล้ว พอเรียงตามวรรคเสร็จ เราก็บอก มันยังไม่เป็น ไม่เป็น อ่า กลอน ใช่ไหม มันยังไม่เป็นกลอน เราก็มาปรับแต่งสิ เราทำเป็นน่ะ เราทำ เราก็แต่ละบทเนี่ย แต่ละวรรคอะ เราก็มาปรับเปลี่ยนนะ เปลี่ยนให้มันได้ ได้ความเป็นโครงกลอน ให้มันเป็นกลอนแปดที่มีสัมผัส อืม ก็ ก็จะได้ว่าแต่ก่อนมาคนรักข้ามาแล้วไป ไม่ใส่ใจ ไม่หาใครไม่อยากฝัน ไม่สนใจว่าใครคือที่สุดนั้น สนุกทุกวันมันเป็นเวลา ผาสุกใจ มาวันนี้มีเธอเคียงคู่สอง ใจฟูฟ่องปองหทัยให้สุขใส ความสำคัญของชีวิตอยู่ไม่ไกล ความเข้าใจก่อเป็นรักประจักษ์จริง อ่า เห็นไหม เช้านี้ทำเสร็จนะคะ ได้งานออกมานะ ตาม ขั้นตอนที่ปรารถนานะคะ เรา เรา แต่งภาษาอังกฤษไม่ได้อะ เรา เราไม่ได้เรียนโพเอมนะคะ ของ ของฝรั่ง อ่า เราก็ใช้โพเอมไทยนั่นแหละ อ่า เพื่อสร้างงาน นะคะ เพื่อสร้างงาน ได้แล้ว อ่า ได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็มาดูดิ นี่เราเอามาลงแล้ว ลงในเฟซนะคะ ก็มี คนเข้ามาดู นี่คือผลงานนะ ที่ ที่เราอยากทำในเช้าวันนี้ ย่าก็จะบอกว่าคิดอยากทำอะไรก็ทำเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้พร้อมนะ มีกระดาษปากกาดินสอ มีหัวสมองทำเลยค่ะ แล้วคุณก็จะได้ผลงานนะคะ อันนี้เป็นวิธีการหนึ่งนะ ถ้าคนที่ <coughs> ทำงานเขียนน่ะนะคะ ก็จะสามารถนะว่าเอ๊ะ เฮ้ย ทำเป็นภาษาอังกฤษกลอนเป็นภาษาอังกฤษกลอนเป็นไทยให้มัน อ่า แมทคู่กันเนี่ยทำยังไงนะ นี่นี่ตามภาษาย่านะ <laughs> ไม่ไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ เพราะว่าย่าบอกแล้วว่าย่าทำโพเอมแบบ อ่า แบบภาษาอังกฤษนะไม่เป็นนะ เพราะฉะนั้นโพเอมอันนี้เป็นโพเอมไทยไทย เพราะฉะนั้นย่าก็จะมีผลงานของย่าเองเป็น อ่าภาษาอังกฤษเอ้ยเป็นเป็นกลอนแปด in English อ่าต้องพูดว่าอย่างนั้นกลอนแปด in English นะคะ แล้วอันนี้สามารถที่จะเอาไปอะไรอ่ะทำนองเสนาะเออย่าเคยเคยอะไรอ่ะเขาเรียกอ่านทำเป็นทำนองเสนาะได้เอ้ยเอ้ยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยวค่อยเจอกันในคลิปต่อไปจะมาร้องให้ฟังนะ โอเคค่ะ อันนี้เป็นผลงานหนึ่ง แล้วเจอกันผลงานต่อๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ